กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบชิงชนะเลิศ
มามามาโชว์ลีลา สามัคคีชุมชน จัดไปให้เลยล้นล้น ชุมชนแห่งบทเพล
ใส่กันในโลกได้รู้
ง
กิ๊กดูสงครามเพลงศึกหนักแค่ไหนเราสู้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 กิ๊กดูสงครามเพลง
เชิญก็พากันตรงเข้ามา งัดลีลาออกมาให้คนได้รู้ ลุยศึกนี้ศักดิ์ศรีที่เรานั้นมีอยู่ใช้ใจสู้รวมกันเพื่อโชว์ศักดา ชวนจับมือกันรวมพลัง ใครที่ยังอย่าอายอย่าเลยอย่าช้า
สงครามนี้ไม่มีหลังเลือดและน้ำตามีแต่ว่าจับไม่ตะโกนแล้วร้อง
มามามาโชว์ลีลา
มามามาโชว์ลีลา
สามัคคีชุมชน
สามัคคีชุมช
ให้เลยล้นล้น
น จะไปให้ไหลล้นล้
ชุมชนแห่งบทเพลง
น ชุมชนแห่งบทเพล
เสกกันให้โลกได้
ง รู้ คิดดูสงครามเพลงศึกหนักแค่ไหนเราสู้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 คิดดูสงครามเพลง
อันนี้คือสองจังหวัด
สองจังหวัด
นะมาโชว์ร่วมกันแล้วก็วันนี้มีแชมป์
พร้อมกับแชมป์เก่าและรองแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วย
นะฮะ แชมป์ยิ่งกว่าแชมป์เขาเป็นแชมป์เจ้าสังเวียนน้องพึ่งแล้วก็น้อง เอฟ เอ็มโอเค
วันนี้มาเชียร์เพื่อเป็นแรงใจที่จะได้เห็นแชมป์คนใหม่ของเราใช่
ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะฮะท่านผู้ชมทางบ้าน
เดี๋ยว อ่ะปิดแล้วเหรอ
เราต้องปิดโหวตนะครับตอนนี้
ปิด เอาละครับ เดี๋ยวมาดูว่าคะแนนจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณน้องพึ่งกับน้อง
ครับ อ่า
เอฟ เอ็ม ซึ่งกำลังจะมีผลงานด้วยนะพี่
มีผลงานเนี้ยตอนนี้จะมีผลงานอะไร
ค่ะเร็วๆนี้ก็จะมีผลงานเพลงนะคะเป็นของทางรายการของบริษัท
ครับ
JSL นะคะก็อยากจะให้ติดตามชมนะคะผลงานที่จะออกมาค่ะ
ฮะ อ่าโอเค นะ
ทั้งคู่เลยใช่ไหม เอฟเอ็ม ด้วยใช่ไหมครับ
ทั้งคู่เลยด้วยนะ
ทั้งคู่เลยค่ะ
อ่า เอฟเอ็มด้วยเอฟเอ็ม
ทั้งคู่เลยนะฮะเอฟเอ็ม
ด้วยนะฮะ
ด้วยนะครับคอยติดตามกันนะครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเอ่อลพบุรีเอ่อแชมป์เจ้าสังเวียนของเรา
เขาเอาเงินที่ได้นั้น
ฮะ
ไปพัฒนาชุมชนอะไร
จังหวัดลพบุรีเราได้เงินรางวัลจากรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงหนึ่งล้านบาทเราจังหวัดลพบุรีได้นำเงินมาเพื่อซื้อเครื่องดนตรีให้กับวงดนตรีตำรวจจังหวัดลพบุรีและนำอีกส่วนหนึ่งมาจัดการแข่งขันโครงการร่วมใจต้านภัยยาเสพติดให้กับเยาวชนจังหวัดลพบุรีเพื่อให้เยาวชนเราได้รู้จักการเล่นดนตรีเพื่อห่างไกลยาเสพติดนะครับ
พวกเราทีมจังหวัดลพบุรีนะคะต้องขอขอบคุณทุกคะแนนโหวตนะคะที่โหวตให้กับพวกเรานะคะลพบุรี
เอาละครับตอนนี้ใครจะเป็นแชมป์คนต่อไปสำหรับสำหรับหนึ่งล้านนี้
เอาล่ะ ครับ ครับ
นะฮะเดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วนะครับ
ไม่เชียงใหม่ก็กำแพงเพชรล่ะครับ
เอาละครับมาฟังคะแนนของทางเชียงใหม่ก่อนน้องฟ้านะฮะเป็นคะแนนของคณะกรรมการ
ครับ
มีคะแนนเต็มอยู่ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น คะแนน
คนละ สองพัน กรรมการห้าคน
คนละสองพันคะแนนกรรมการพร้อมนะฮะและคะแนนของน้องฟ้าจากคณะกรรมการคือ
มาดูกันนะครับ ไม่หมื่นก็ใกล้เคียงครับเพราะว่าได้รับคำชม ตลอดเลย เป็นอย่างไรหยุดแล้วครับ หยุดที่โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้ย
เก้า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหกคะแนนขาดไปสี่คะแนนจะครบหมื่น
หย่อนไปสี่แต้มจากหมื่นหนึ่งนะฮะ
อ่าโอ้โหท่วมท้นไหม
โอ้โหนี่เรียกว่า เรียกว่าเกือบเต็มอะเกือบเต็มอะมีคนให้เต็มเยอะครับ
ท่วมท้นเลยนะท่วมท้นตัดไปสี่คะแนน หายากหายาก
มาถึงน้องก๊อฟบ้างนะครับ
ครับ
คะแนนตั้งต้นเท่ากันหมดนะฮะ
ฮะ
น้องก๊อฟกรรมการพร้อมนะครับ คะแนนของน้องก๊อฟจากกำแพงเพชร คือ ต้องการหนึ่งหมื่นเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวไปลุ้นคะแนนโหวตกัน เมื่อกี้เขาเก้าเก้าเก้าหก โอ้โหคะแนนเก้าเก้าเก้า
โอ้
โอ้โห โอ้ย
สุดยอด
โอ้โห
ถือว่าสุดยอดจริงๆวันนี้
โอ้ขาด
ถือว่าสุดยอดมากๆครบหมื่นใช่
ขาดคะแนนเดียวครบหมื่นเลยนะคะแนนเดียวเท่านั้น มีคนหนึ่งให้ร้อยเก้าสิบเก้านอกนั้นให้สองร้อยหมด
อ่าใช่นะฮะ
เออสองพันหมด เออนอกนั้นให้สองพันหมดมีคนเดียวจะให้น้อยไปแต้มเดียวโอ้โห
แต้มเดียวนั่นเองตอนนี้นะฮะคะแนนก็อยู่ที่
คะแนนดิบเนี่ยนำกันอยู่
ฮะ
สามคะแนน
สามคะแนนเท่านั้น
กำแพงเพชรนำอยู่สามคะแนนมีผลหรือไม่ต่อคะแนนโหวต
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ดูคะแนนโหวตครับ
ต่อไปนี้นะครับใครจะได้รับเงินหนึ่งล้านจาก
โอ้ย
เอ เอส สาม จี นะครับอยู่ที่คะแนนโหวตตรงนี้ครับเพราะว่าคะแนนดิบนั้นตอนนี้สามแต้มเท่านั้นเอง
สามแต้มเอง ครับ
มาดูครับคะแนนโหวตสำหรับจังหวัด
เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับ คือ
หลักหมื่นแน่ๆนะครับ เผลอๆจะหลักหลายหมื่นถึงหลักแสนด้วยซ้ำ ลองดูกันนะครับ คะแนนของเชียงใหม่ที่โหวตกันเข้ามา โอ้ย จะกี่หมื่นโอ้ บอกว่าตะโกนว่าหนึ่งหนึ่งล้านหรือหนึ่งแสน
คะแนนโหวตของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
โอ้โห
หนึ่งแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบคะแนน
หนึ่งแสน
หนึ่งพัน
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
เก้าสิบ
เก้าสิบ ฝ่ายนี้ก็ฝ่ายนี้นำอยู่สามแต้มก็ต้องเป็นหนึ่งแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด
ลบสาม แปดสิบเจ็ด หนึ่ง
กำแพงเพชรต้องการหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด
เอาละครับ
กำแพงเพชรต้องการหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดถ้าโหวตน้อยกว่านี้เชียงใหม่ชนะหนึ่งล้านบาทเอาไปพัฒนา
ครับ
ถ้าได้หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดขึ้นไป เราได้ทุนการศึกษาที่ต้องการ
กำแพงเพชรได้
กำแพงเพชรได้และคะแนนโหวตจากทางบ้านของกำแพงเพชร คือ
มาดูนะ
โอ้
คะแนนที่กำแพงเพชรต้องการคือหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดนะครับ
หนึ่งแสนคะแนนนะครับคะแนนโหวต
หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด
ต้องการหนึ่งแสนกับ หนึ่งพัน กับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เพราะคะแนนดิบเนี่ยต่างกันน้อยมาก โอ้เจ้าหนึ่งล้านเลยกองเชียร์บอก กองเชียร์บอกหนึ่งล้านหยุดแล้วครับหยุดที่
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหหยุดไกลเลยครับ
ท่วมท้นนะครับตอนนี้
ไปไกลเลยครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเทน
หนึ่งร้อย สามสิบเจ็ดบาทนะครับไอ้สามสิบเจ็ดคะแนนนะเพราะนั้นแชมป์สำหรับฤดูกาลนี้รอบนี้จังหวัดกำแพงเพชรครับ
โอ้โหไกลเลยครับ ได้แก่ กำแพงเพชรครับ โอ้โห เหลือเชื่อเดี๋ยวนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับทีมรองชนะเลิศนะครับโครงการ เอ ไอ เอส อุ่นใจปีห้าโทรร้อยลุ้นล้านทุกสัปดาห์ติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อุ่นใจ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช อุ่นใจโก มอบให้กับทีมรองชนะเลิศมูลค่า หนึ่งแสน บาทครับ
เชียงใหม่ครับหนึ่งแสนบาทนะครับและสำหรับทีมชนะเลิศชนะเลิศนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับรับหนึ่งล้านจาก
สำหรับเชียงใหม่นะครับรองชนะเลิศ หนึ่งแสนบาท
เอ เอส สามจี ครับ พร้อมถ้วยรางวัลครับเชิญ
โอ้โห
คนแม่งสนิทกันมาก
เรียกว่าเป็นแชมป์อย่างสมศักดิ์ศรีจริงนะครับสำหรับจังหวัดกำแพงเพชรสัปดาห์หน้าครับท่านผู้ชมครับจะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ล้านที่สองกำลังจะแจกต่อไปนะครับในฤดูกาลต่อไปสัปดาห์หน้าเป็นการเจอกันระหว่างอยุธยากับประจวบคีรีขันธ์พลาดไม่ได้เด็ดขาดครับ
โอเคครับแล้ววันนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการนะครับของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ พบกันใหม่วันอังคารหน้าครับที่ดูสงครามแรงงานลาวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เยี่ยมมาก โอเค
สัปดาห์หน้ากิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านพาก่อนนอนกับเงาเสียงติ๊กชีโร่
ทักทายท่านผู้ชมสไตล์ติ๊กชิโร่หน่อยดิ
สวัสดีสบายดีกันหรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย
มากเลย
งงไหม
เปิดศึกชิงล้านที่สองระหว่างประจวบคีรีขันธ์ปะทะพระนครศรีอยุธยาประจวบคีรีขันธ์
ที่ทำกันดีอยู่หรือ
ถือว่าเป็นตำรวจที่สวยมากคนหนึ่งเลยหวานด้วยและเสียงก็หวานด้วยนะคะ
ยอดเยี่ยม
พระนครศรีอยุธยา
ถึงหัวใจ ผู้ชายคนนี้
เป็นคนมีอารมณ์เพลงน่ารัก
เป็นแม่ยกจะคล้องมาลัยไหม
สนิทหนึ่ง
สี่ทุ่มครึ่งคือวันอังคารหน้าหลังละครจบ